เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิงที่อำนาจเจริญกันแน่ค่ะ ทางจังหวัดอำนาจเจริญก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจตราและก็มีการประชาสัมพันธ์เรื่องของร้านค้าที่เขาร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ เพิ่นบอกว่าห้ามฉวยโอกาสเรื่องของการปรับขึ้นราคาสินค้า และก็ให้ปิดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจนนำค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปที่ตลาดเอกชนวิชิตศิลป์เขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญ ซึ่งก็มีนายเกษสิริสุวพงษ์พาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนางนิภาพันธ์เหล่าแค่คลังจังหวัดอำนาจเจริญ และก็เจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ไปตรวจและก็ไปเตือนร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัส พร้อมกับประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องของการห้ามฉวยโอกาสปรับราคาสินค้า และก็ปิดป้ายแสดงราคาสินค้า เพื่อสร้างความเป็นธรรมในการซื้อขาย คุ้มครองให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสเปรียบเทียบราคา หรือว่าค่าบริการก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ และก็ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างถูกต้อง จากการตรวจสอบร้านค้าภายในตลาดสดเอกชนวิชิตศิลป์ กะบ่พบร้านค้าที่ทำผิดกฎหมายนะคะ กะถือว่าปฏิบัติตามกฎนั่นเองค่ะ
ค่ะ ทางพาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ เพิ่นบอกว่าการลงพื้นที่ในเทื่อนี้ เพื่อมาตรวจตราและประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนร้านค้าผู้ประกอบการ ห้ามฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าในช่วงที่มีโอกาส แล้วก็ในช่วงของโครงการคนละครึ่งพลัสแบบนี้ค่ะ ซึ่งมีประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้น พร้อมกับการประชาสัมพันธ์แจ้งให้ผู้ประกอบการต้องปิดป้ายนะคะ หรือว่าติดป้ายนี่ละแสดงราคาสินค้าและบริการให้ชัดเจน ซึ่งการปิดป้ายแสดงราคาสินค้านะคะ สามารถเฮ็ดได้โดยการเขียน การพิมพ์ หรือกระทำให้ปรากฏโดยวิธีอื่นๆนะคะ เฮ็ดจั่งใดก็ให้เห็นชัดนั่นล่ะค่ะ บนแผ่นกระดาษ แผ่นไม้ แผ่นกระจก ผนัง หรือว่าวัสดุอื่นๆ และก็แสดงไว้ที่สินค้าหรือบริเวณใกล้เคียง โดยต้องแสดงราคาต่อหน่วยในลักษณะที่ชัดเจน แบบเปิดเผย อ่านง่าย ข้อความหรือว่ารายการที่แสดงต้องเป็นภาษาไทย คันมีภาษาอื่นได้ก็ดีคือกันนะคะ แล้วก็ห้ามฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า ห้ามกักตุน ห้ามจำหน่ายสินค้าเกินกว่าราคาตามป้าย สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ จะต้องจำหน่ายสินค้าในราคาเดียวกัน ทั้งในกรณีชำระด้วยเงินสด หรือว่าสิเป็นการจ่ายผ่านสิทธิ์คนละครึ่งพลัส กรณีคันตรวจพบผู้เฮ็ดผิดนะคะ บ่ปิดป้ายแสดงราคาสินค้า สิมีความผิดตามมาตรา 28 และโทษตามมาตรา 40 แห่ง พ.ร.บ. ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช 2542 และปรับบ่เกิน 10,000 บาทอีกนำค่ะ
ค่ะ ส่วนในกรณีการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคา หรือว่าการกักตุน หรือการจำหน่ายเกินกว่าราคาตามป้าย ก็มีความผิดตามมาตรา 29 และก็ 30 โทษตามมาตรา 41 แห่ง พ.ร.บ. ว่าด้วยราคาสินค้าและก็บริการ ปีพุทธศักราช 2542 โทษจำคุกบ่เกิน 7 ปี ปรับบ่เกิน 140,000 บาท หรือว่าทั้งจำและกับปรับ โดยผู้ที่พบเห็นการกระทำผิด สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน โทรไปที่หมายเลข 1569 หรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอำนาจเจริญ ก็โทรไปที่ 045 523 054 นั่นเองค่ะ ก็สามารถร้องเรียนได้ เพราะว่ามันเป็นมาตรการที่จะซอยกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจ และก็จะฟื้นฟูเรื่องของให้มันมีเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ไปใช้คนละครึ่ง ในฐานะผู้ไปใช้ก็ใช้กับสินค้าที่เขาเข้าร่วม แล้วก็บ่แม่นสินค้าที่เป็นอบายมุขนะคะ แล้วก็ผู้ที่เป็นร้านค้าที่ใช้แอปถุงเงินรับสินค้านี่ก็ต้องขายสินค้าด้วยความซื่อสัตย์นะคะ ต่อกันนั่นเองค่ะ